แล้ว
เจอห้องละ
ยัง
ยัง
อ๋อเหรอ
เฮีย
โอเคโทษทีโทษที
จัด
แป๊บนึงเราไปเอาน้ำก่อน
ไม่อยากเล่นกูดักว่ะ
เอาน้ำออกเหรอ
ฮะ
มึงเจอแล้วเหรอ
กูยังไม่เจอเลย
เจอห้องแต่ยังไม่เข้ามันนับคน64คน
อ๋ออ๋อ
30
เออเออเออ
30ป่ะ
37 37 38
38 39
39 40
40
อ้าว
ชิบหายแล้ว
ผ่น
อ้าวแย่แล้ว
ทำไมมัน
อันออกแต่ก่อนได้นะออกไม่ทันแล้ว
อ้าวแย่แล้วเข้าไปแล้วด้วย
เฮียเขาเข้าไปแล้วอะ
ไม่แน่หรอกไม่แน่อาจจะเป็นห้องเดียวกัน
อืม
แค่เข้ามาที่หลังอาจจะเป็นไปได้
อืม
ที่เองพูดมันก็มีเหตุผล
อ้าวลิศมาแย่งงานเราเหรอลิศ
เปล่ากูเปลี่ยนตัวไม่ทัน
<laughs> อย่าแยกงานเรานะช่วงนี้
โอ้หมอเยอะ
medic <laughs> ให้มันเยอะไงเดี๋ยวโดนแย่งเยอะไง
แค่เปลี่ยนตัวไม่ทันเฉยๆวะ
โอเค
เดี๋ยวดิ
ล่าสุดนี่กูดูไอ้แบทเกมเมอร์นี่คือมันลงแรงจนกูตามไม่ทันแล้วไอ้เฮียกูเลิกเล่นแล้ว
ไม่ใช่นั่นมันมาเชลตั้งแต่ชาติที่แล้ว
เออ
ด้านไหนด้านไหน
ด้าน
threshold
ทะเลทรายว่ะ
ไม่ด้านท่าเรือ
ชิบหายแล้ว
โอ้ยเฮียเรียบร้อยแล้ว
ไป
กูว่านะกูต้องให้มึงเป็นหัววะ ยศกูมันน่าจะดึงห้องส่งหรือมั้งเนี่ย
เหี้ย
อาจจะยศก๊อตกับจิมมี่ใกล้กันไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่ไกลแล้ว
อ๋อเหรอ
จิมมี่มาแชร์วะเหรอ
มันห่างกัน
เวลอะไรไอ้ยกองก๊อตยนต์อะไร
จิมมี่มาแชร์วะเหรอ
แล้วมันโคอะไรสักอย่างเนี่ย
โอหนึ่ง
เออกูว่าโคแบบวะเออกูโค
อ๋อคราวหน้าก็ดูแล้วว่าต้องหาใครที่ใกล้ๆกัน
อืม
อ่ะแล้วคราวนี้ตอนพวกเราพูดกันจะงงไหมเนี่ย
เออ
ย้ายห้องก่อนได้ไหม
ไม่งง
<laughs>
ย้ายห้องก่อนมาแล้ว
อ่ะไปงั้น
จบแล้วค่อยรวม
ได้
ก็เล่นรวมกันไปแหละไม่เป็นไรหรอกฟังกันเอง
ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยไอ้จิมมี่ยิงดิ
มันก็แค่โลกคู่ขนาน
ยิงอยู่กูยิงอยู่
เหี้ย
อ่ะแป๊บนึงแล้วลิฟต์สั่งให้จิมมี่ยิงได้ไง
กูยิงอยู่
โอเคโอเค
ถ้าอยู่คนละฝั่งกันมันจะฮามาก มันจะดีมากเลย
โอ้ยมันเห็นกูได้ไงวะกูสะแอบ หมา
โอ้
หมาอยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
ไอสัตว์ขับเครื่องบิน
ชุบได้เปล่าตรงนั้นอะ
ได้ชุบได้
ไม่ใช่หมอแต่ว่าจะชุบ
ไม่ใช่หมอแต่ก็ชุบ
ตรงสะพานนี่โดนเต็มเลยเนี่ย โอ้ยอย่าแล้วเอือกะจะวิ่งหนีวิ่งไม่หนีไม่ทัน
ไม่กลัวตัวมาผิดนี่ว่าไอ้เฮียกูหยิบตัวโล่มา
อ้าว
ได้ยังดิ
เอ้ย ตัวมาผิดเหรอ
โอ้โหเฮียสุดยอดเลยกูล้มปุ๊บหมอชุบปั๊บเลย
<laughs>
เพราะ
โอ้
โอ้ยเรายังไม่
ใครก็ได้เคลียร์เครื่องบินดิ ดิเคลียร์เครื่องบินให้หน่อยได้ไหม
อะไรยิงอ่ะปีแล้วเหรอ
ฮะ missile ไง
ต้องยิงอยู่ไหนอ่ะ
วันดีลิสมันอยู่ข้างหลังพวกเรานะ
อยู่
โอ้
บนหัวสักอันหนึ่งอ่ะ
โอ้
ไม่โอ้ยเอารถก่อนเอารถก่อน แม่งมีรถเลย
รถอยู่ไหนอ่ะ
เอแตกแล้ว
กูไม่รู้จะยิงใครเลยอะ
ไอ้เหี้ยจอห์นวิกชุบกูอะ
ก๊อตก๊อตเออยู่ไหนก๊อต เอ้ยไอ้นั้นอยู่ไหน
ฮะ
ไอ้นั่นน่ะ
อะไร
เครื่องบินน่ะ
ไอ้นั่นนี่คืออะไร เครื่องบินไม่รู้เอารถก่อน
เออ
ถังอ่ะ
ข้างหน้านู้น
โอ้ กูต้องถอยก่อนเนาะกูไม่เห็นหรอกูไม่ยิงหรอ
มันหลบอยู่มันหลบอยู่
ได้ยินเสียงละ โอเคกูเห็นละ ไปแดกละเอ้าทำไมมันลงรถเหรอ
โอ้ยรถ โอ้
โอ้โหไอ้เฮียอย่างเฮียเลยสัตว์ลงรถ
คืออะไรลงรถ
มันลงรถอะดิ
อะไรวะ
กูยิงมันไปแล้วมันลงรถไงครับไม่ได้แจ้ง
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
นั่นน่ะเห็นไหม
โอ้โห sniper
มึงยิงให้หน่อยดิไอ้ตัวนั้น
รถตัวนั้นมีปัญหามากเลยเนี่ยเพราะเราต้องกำจัดรถ
มาร์กอะ
รถมันจอดแล้วบอสรถมันจอดอ๋อเอาตรงนี้คันหนึ่งเหรอ
นั่นแหละ กูโดน
เดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวก่อน
มีรถแบบมันขนคนเข้าคนออก
ไอ้คันนั้นเนี่ยมันจอดไปแล้ว
โอ้ย
ไม่ใช่หมอกูตายหมดเลยว่ะ
ใช่ฝั่งนี้หมอกระต่ายไหม
โอ้
เอยังไหวเปล่า
เอ
สบาย
ยังอยู่เอยังอยู่ตอนนี้
โอเคกูยังไปไม่ได้
เอไหน
อ้าวไอสัตว์สรุปแม่งตัน
เอไหน
เอไหนเอาแย่แล้ว
เอเดียนเอเดียน
ตันแม่งทั้ง สองตีไอ้เหี้ย
เอเดียนเอเดียน
เอนี้ไม่ค่อยดีโอ้โอ้
เสือกไม่
โดนเครื่องบินเนี่ย
ได้ห้อง
หมอช่วยหน่อยหมอ
เหมือนกัน อุ้ย
แล้วหมอจะคานหนีผมทำไม
เกมนี้หมอเหี้ยจะจัดเลยบอกเลย
หมอสองคนอยู่ข้างๆไม่มีใครคืนชีพให้เราเลย โอเค thank you หมอ
ได้ยัง
โอ้ยอันนั้นมันรถศัตรูนี่โอ้โหเราก็งงอยู่โดนใคร
อยู่ไหนอยู่ไหน
รถ
โอ้
ในเอ ในเอเลย
โอ้โห เราขอโทษก่อนเราพยายามแล้ว
โอ้
เอ้า
ไม่เป็นไร
หมออีกคนนึง
เราเข้าใจได้
รถถัง
หมออีกคนตึงตาย เกิดใหม่ดีนะ
ใครจะชุบกูวะ
โอ้ ในไซส์มีกูคนเดียว
อืม
ตาย
ยังมีเราอยู่ยังมีเราอยู่
ยืดยืด ยืดหน่อย
ไปเปล่า รถถังขึ้นมาแล้ว
ยืดหน่อยครับ
ทำอะไรไม่ได้
เขาอยู่เขาอยู่
หมอตายหมดแล้ว ตอนโดนเราพวกเราโดนยึดแล้ว
เอ้าหา
อันขอยิงมันก่อน
เราก็ขอยิงก่อน
อ๋อไม่ได้ยิงละ 350เลยใครใครมันมาชุบเนี่ย
โอ้ เรายิงช้ากันไป
เออ
ไม่นะก่อน <laughs>
สุดยอดเลยจอห์นวิกจอห์นวิกแม่งรักกูจะจัดเลยเฮีย
ตอนนี้
เหี้ยต้นเกมไม่
กูไปทุกที่เลย
น่าเลือกตัวผิดเลยแย่เลย
อ๋อนั่น
กระสุนอยู่เอ้ย
เรายิงใครไม่ตายเลย
เฮ้ยมีคนอ้อมหลังว่ะเพื่อน
เออรู้แล้วล่ะเคลียร์อยู่
อุ้ย
ไอ้อยู่กับกูวะบอสเหรอ
ใช่ <laughs> เราก็ลิดอยู่
โอเคบอสกันคนเขาฟังเราวางแท็บไปแล้ว
เอาวางอะไรอ่ะ
แท็บ
โอเค เอาเฮ้ยมีคนอยู่ข้างหน้านี่
เฮ้ย
คนละฝั่งบอสคนละฝั่ง
ทางนี้ไม่มีใครเข้าได้แน่นอนพวกเรากันขนาด
อ๋อ
เป็นยังไงก๊อตฝั่งนู้นเป็นยังไง
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ต้องตองเก็บหนัก
เอากระสุนไหมเดี๋ยวเราไปวางตรงนั้นให้ลิดด้วย
เอาเอา
มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
อ่ะ
ตรงไหนวะ
เนี่ยก็เนี่ยเดินเข้าเดินออกเดี๋ยวก็ได้
โอเค
เอาเฮ้ย
บอสมันจะมาเปล่าวะ
ก็อุ้ยเขาก็วิ่ง
บอสระวังนะบอส
อุ้ยเขาก็วิ่งมาทางนี้กันเยอะอยู่นะ
ระวังระวังระวัง
ข้างหลังโดน
ฮะ
ข้างหลังมีคนตายมันอ้อมมาข้างหลังพวกเรา
บอสข้างหน้าเข้าแล้วบอส
อ๋อแย่แล้วข้างหลังก็โดนเนี่ย
รถถัง
เราสโมกข้างหลังไว้ก่อนแล้วกัน
โอเคไว้ไม่หรอ
เหลือสัก100ไหวปะเพื่อน
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนตายว่ะ
ใช่
บอสไปเลยบอสไปเลยบอสไปเลย
ข้างหลังโดนเดี๋ยวเราไปกันก่อน โอเค อุ้ยแย่แล้วโอ้โห
รถระเบิดเรียบร้อย
โอ้ย
เต็มเลย
มันผ่านบอสมาเหรอบอสชุบบอสได้ป่ะบอสมันตาย
แป๊บนึง แล้วก็สุดหมด
สโมกสโมกวิ่งมาสโมกเอามา โอเคโอเค
โอ้มีตึมเลยอ่ะมากัน5-6 คนอ่ะ
ไม่เป็นไรจบแล้วเรากลับไปเดิมกันลึกข้างหน้าที่เดิมได้ไหม
โอเคได้
โอ้
เสียดายเราฆ่าทุกคนนอกจากหมอหมอคืนชีพให้เพื่อนหมดเลยโอ้ยเขามียิงเราซ้ำด้วยวะ
รถถังมันอยู่ไหนวะ
มันซ้ำศพอ่ะ
มียิงซ้ำศพเราเมื่อกี้ตอนเราเกิดใหม่
เราก็เล่นเล่นหมดเลยนะเหรอวะ Operation เหรอวะ
เหี้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวใช่
หลัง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 มีหลังด้วยนะ
มาแม่งทุกทิศเลยตอนเนี้ย
โอ้ยลิศอยู่ไหนเรากำลังเข้าไปเขตเดิม
อยู่บอสตามมาตามมา
เรากับเพื่อนอีกคนหนึ่งกำลัง
โอ้ยบอสช่วยหน่อยบอสข้างหน้าเจ็บหนัก
โอ้ยแย่แล้ว
ออกมาสองตัว
เนี่ย
ตรงนี้ก็โดน
ตอนนี้
โอเคโอเค
เอโดนโหลดแล้วอะ
เออ
แล้วเกิดอะไรนะ
โอเค
บอสวิ่งด้วยกันได้ไหมเราวิ่งด้วยกันได้ไหม
อ้าวเรากำลังมาคืนที่พอดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเกิดทับรางวัลแล้ว
โอเค
โอ้ยเฮียเอ้ย
บอสอยู่ที่เดิมเปล่า
อ่ะฮะ
โอเคโอเค อ่ะตันเลยลองขวานะบอส
ทิศนี้ เอาเฮ้ยโอ้โหเกือบ เอาแย่แล้วเออ reload
บอสตายป่ะ
เราตาย
ทุบได้ไหมทุบเอง
ไม่มีศัตรูตรงนั้นมีศัตรู
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่
โอเค
เดี๋ยวที่เดิมบอสประตูเดิมบอส
โอ้โอ้โอ้
โอเคโอเค
ทางซ้ายบอสเยอะนะ
ฮะ
เอาเพื่อนอยู่
ทางฝ่าต้องเช็คดูด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันไม่โดน
นอนในคุ้มดีกว่า
แล้วก็เป็นยังไงบ้างก็
ฝั่งเต็นท์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอเคเราเห็นคนวิ่งไปฝั่งเต็นท์ส่วนมาก
กูไฟคืนด้วยบอส
มันเริ่มมาฝั่งขวาเยอะขึ้นแล้วเราสังเกต อุ้ย
โอเคโอเคนี่บอสดูแอบพุ่มมาบอส
<laughs> ไหนอ๋อ เรารู้เลยลิฟแอบอยู่ตรงไหนโอ้มันมีรถเข้ามาทางขวา โอ้ย
ไหนรถวะ
โอ้
ขวานู้นเลยขวานู้นที่พวกเราโดนบุกอ่ะ
เครื่องบิน
ไม่เห็นใครเลยบอสจอด
เหมือนทางนี้มันไม่ค่อยมาแล้วอ่ะโอ้แต่ทางขวาตายโอ้
B2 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 B2
มึงรู้ได้ไงว่า B2 กูโดน
โอ้ลิฟมันเข้ามาตรงประตู <laughs> ใช่
ตรงบอสเหรอต รงบอสเหรอ
เมื่อกี้เราฆ่าตายแล้วมันแต่มันวิ่งเข้ามาทางขวา
บอสแตกเหรอ ทุบได้ป่ะ
แป๊บนึงเรายังไม่ตายเรายังไม่ตายเราไปกันขวาอยู่
อ๋อหนูก็ตายโอเคโอเค
เนี่ยมันอ้อมมาทางขวา
กำลังไปบอส
B1
เราลืมตลอดเลยว่าลิมันเยอะมากเลยนะลิศมีวิ่งเข้าไป4คนระวัง
โอ้โหตายตั้งแต่ตัวแรกเลยกู
นั่นไง
แล้วทำไม
B1 B1
B2
โอเคโอเค
โดนไวจังวะ
B1
กำลังเกิดเดี๋ยวกำลังเกิด
กำลังไปแล้ว B1
ไอ้เจ็ดเครื่องบินนี่เกินไปนานละเกินไปละ
เฮ้ย
อุ้ย
ลงบีสองก่อนบีสอง
อะไรวะเนี่ย
เข้าเลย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 
โอ้ แป๊บนึง
บอสลงบีสองมาเนี่ย
โอ้ เราอยู่ B1 โดนฆ่าตาย
เยอะ
เขาจะพังละ
กำลังไปกัน B2 อ่ะ เฮ้ยเราว่าเราจะอ้อมไปเอา B1 ดี
ได้บีสองได้ เมื่อกี้รถไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันถอยไปแล้ว อันนั้นมันศพนี่เราก็ยิงอยู่ตั้งนาน
ไปบอสตามมาบอส
ไหนลิศอยู่ไหน ลิศไปไหน
เนี่ยวิ่งไปเนี่ย
โอเคเรากำลังตามไปเราอยู่ข้างหลังกับลิศโอ้ยโอ้
วิ่งไปดัก บอสเก็บตัว
โอ้ว้า
เราโดนรถยิง
เนี่ย
โอเคเห็นแล้วโอ้ยตายเหมือนกันบอส
นั่นแหละรถคันเดียวกันเลย
มันยิงรัวไปว่ะแล้วแม่งเราเพิ่งหยิบ RPG ขึ้นมาเมื่อกี้
<laughs>
<coughs> รัวเกินว่ะ
เกิดไกลแท้
มีใครเป็นไอ้ธนูป่ะ
ธนูกำลังวิ่งไป
บังเกิดบังเกิด
อุ้ยแล้วรถคันเดิมเลย
ชุบได้ป่าวบอส
ตรงเราชุบไม่น่าจะได้เพราะว่าเอาแน่แต่เพื่อนเราเกิด
โอ้โห
จะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้ว
โอ้ thank you เพื่อน
อีกทีนึง
ไอ้เหี้ยมันเข้ามาจากไหนวะ
เอาก๊อต
แตกมั้งแตกมั้ง แตกป่าวะ
รถหายไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้แต่
น่าจะแตกน่าจะถอย
ไอ้เหี้ยโดนยึดเลย
ยึดหมดเลยไอ้เหี้ยสองจุด
ก็ยังอยู่
โอ้ข้างใน
เออแม่งคนคนเดียวแม่งยึดได้เลย
แตกรถแตกหมดแตกหมดตายหมดตายหมดโอ้โห6ตัวขึ้นมา 4,000 น่ะแต้มอ่ะ
อ่ะฮะ
จุบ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 
แป๊บนึงกำลังชุบอยู่
จับเลยอ่ะ เฮ้ยกูขึ้นที่หนึ่งเลยว่ะคันเมื่อกี้
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง
อีรถคันเมื่อกี้ขึ้นมา6,000นะบอส
มันน่าจะมีหลายคนอยู่ในรถ
น่าจะนั่งมาเต็มคันเลย
ได้ แป๊บนึงเราต้องคืนชีพพวกเพื่อนๆก่อน
โอเคโอเค
ใครสโมก
โอ้ยรถมาอีก3 คันนะโหล
โอ้ยตายกันเต็มเลย แย่ละ
รถมันมาเยอะรถมาเยอะ
แป๊บนึงเราจะ
โอ้โหรถมาอีกฝั่งสำคัญเลย มีใครวางเกิดได้ปะ ชุบได้ใช่ไหมชุบได้ก็
เรากำลังชุบ
ได้เออไม่ได้
โอ้เราสโมกตรงนี้ดีกว่า
เกิดเลย
โอ้ยแย่แล้ว
เดี๋ยวกูเกิดเลย
Help me please
เติมว่ะ
แป๊บนึงนะก๊อต
Help me please
อ่ะโอ้ my god
เฮ้ยระเบิดตาย
ระเบิดระเบิด
ตาย
อุ้ยแย่แล้วโอ้ กำลังวิ่งไปคืนชีพคนเลย
ตาย
โอ้ระเบิดไฟ
โอ้โหเป็นล้านเลยเฮีย
โอ้มีกันเยอะมาก
เกิดอีกได้ป่ะ
โอ้
บอสสมองประชุมมาได้ป่ะบอส
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราชุบหมอก่อนชุบหมออีกคนนึงจะได้มีคนชุบโอ้ไฟ
สโมกมีไหม
โอ้ โอ้เราสมบกแล้วเอาเพื่อนคืนชีพเราอ้าวไม่เพื่อนคืนชีพเราแล้วกำลังคืนชีพลิศพอดีเลย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร มุมเรายากไป โทษทีโทษที
โอ้
มันกำลังจะเกิดไงต้องรีบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปีสองพวกเรายังยื้อได้อยู่
โอเคเมื่อกี้แม่งจังหวะนั้นแม่งฟิตคอมรถมาสองคันเลยเฮีย
อ้าวก๊อตโดนอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เราเรายังอยู่
อ้าวนี่ใครอ๋อ เราโอ้โหโดนระเบิด
รถอีกแล้วเหรอ
ฮอ เราโดนฮอยิงมันยิงเข้ามา
เดี๋ยวจะชุบให้จะชุบให้
ไม่เขาเดี๋ยวฮอยิงฮอมันจอดอยู่ตรงนั้นอย่าชุบเรา ต้องให้เป็นหมอต้องเป็นหมออย่างเดียวไม่งั้นเนี่ยเห็นไหมฮอมันยิงมาเรื่อยๆเลย
เหี้ยมาจากไหนวะ
โอเค thank you หมอ โอ้โห ฮอโหดมากเลยอ่ะโอ้
โอ้แม่งมุมนี้ไม่ได้เลยวะแม่งรถมาเยอะเลยวะ
โอ้ my god
อ๋อ
ลิ
มาแล้วกระสุนหมด
ทก็อตเพื่อนอีกคนนึงอันดับ1
ที่เดิม
2 3เลยเหรอ
เราต้องหลบว่ะ
ไปคืนชีพให้ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งกดเพิ่งกด
ให้เรารอใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้อ๋อ no
วู้
อ่า
วู้ วู้ วู้
โอ้ย
กูพูดอะไรวะใครวะ
<laughs> ก็โดนยิงเมื่อกี้หลบ
นี่แหละ วิ่งหลบกระสุนมาเมื่อกี้นี้ ป่าดงกระสุน
โอ้โหแม่ง
แล้วฟังเราก็กับลิศคุยกันเยอะขนาดนี้แล้วฝั่งนู้น
เออไอ้
ต้องไอ้เหี้ย
งงไหมเนี่ย
เหี้ย
ถ้าคุยกันเยอะก็แสดงว่าชิบหายแล้ว
<laughs> โอ้
นี่แม่งยืนซ่อมรถอยู่ไอ้สัตว์โอ้โห
โหแม่งปืนใหญ่โอ้โหแม่งมาหน้าบ้านแล้ว
ไปหน้าบ้านเลยเนี่ย
ใช่หน้าบ้านเลยเนี่ยออกไปเจอเลย
อุ้ย
ถูกต้องกูคาอยู่ในบ้านตัวเองนานแล้วเนี่ย
เอ
<laughs>
เอาให้มันเห็นเราแล้วโอ้โน
รถไม่ก็
มีใครยิงระเบิดใส่เราเออไม่ อ๋อมันมีคนแอบอยู่ตรงบนตรงนั้นนี่มันเข้ามาทางขวาแล้วโอ้
เหี้ย มุมมันดีอย่างวะ อะไรวะใครโดนระเบิดมาวะ
เฮ้ยมีสองโดน
มาซึมเลยเนี่ย B2 เออ
มีสองเข้าเพื่อนระเบิดรถได้
Thank you God
ไอหมอ
โอ้
ไอ้เหี้ยกูวิ่งสวนกับมันอะโอ้ยอืม
เอากระสุนไปเพื่อนๆ
ในบ้าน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 เพื่อน
เออ เต็มเลยข้างในนั้น
Artillery barrage ready.
<laughs> อยู่ที่หนึ่งได้ยังไงแสดงว่าชิบหายแล้ว
โอ้ยอย่าละ
ในบ้านเกียงวะ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
สเปรย์อย่างเดียวตอนนี้ไม่ได้เล็งละ ลุกขึ้นหมอ
สเปรย์เท่านั้น
ช่วยหน่อยชุบหน่อยมันนอนอยู่
แบบ
นอนชุบแล้ว ของเกิดมันมีจุดเกิดตรงนี้ด้วยนะ
นี่วางไว้เองอะ
โอเคเพื่อนสวย
โอ้ยนิดเดียวเอง B2
ทันทัน
โอ้โหเป็นล้านเลยตรงนี้
รถอยู่ในช่องรถอยู่ในช่อง
โอ้
ได้ปะ
ยากว่ะ แต่ได้
อีก94ตัว
รถอีก
โอ้ยเรา
ถึงแล้ว
แล้วเหรอ
สู้เพื่อน
7
อ๋อไม่นะเพื่อนเราจะวิ่งมาช่วยตั้งไกล
เอ้าซีโดนได้ไงวะ
เฮ้ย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 
ไม่มีสีตรงนี้
ให้ตรงนี้มีแต่บี
โถมเลยต้องโถมแล้ว
โอ้โห
โอ้ไอ้เหี้ย
ลุกขึ้นไม่ให้ตาย ลุกขึ้นมาสู้ต่อ
ไอ้ที่แม่งนอนไอ้สัตว์
B2 จะไม่โดนยึด
ไปเร็วเร็วเร็วซีโดนแล้วซีโดนแล้วซีโดนแล้ว
คนนั่นคน ป๊อดเป็นล้านเลยตรงนั้นน่ะ
โอ้ my god เรารอดได้ไงอ๋อรถ
ไม่นะ
Help me please
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบได้ปะมีใคร
108
ยิงเลยก๊อตยิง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 
ชุบได้ไหม บอสวิ่งมาชุบหน่อยบอส
โอ้ยรถยิงเรา
โอเคโอเคเดี๋ยวเกิดเลย
เกิดเลยเกิดเลยไม่มีคนเหลือแล้วตรงนี้ตายหมดแล้ว
เออ
โอ้
ตาย
พี่ตัวพี่ตัวเองพี่ตัวเอง
เออตาย
30ตัวเอง
180ตัวเอง
ไม่ทันแล้ว B2 จะโดนยึดแล้ว
มีคนเกิดมีที่เกิดปะ
เนี่ยบีเราเกิดข้างหลังศัตรูเลย
มีนี่
อุ้ยระเบิด
เออตายหมดแล้ว ตั้ง100ตัว
สบายสบาย
ก็ อุ้ยละ เรายังยื้อไว้อยู่โอ้แต่จริงๆมันก็ต้องถอยกลับแล้วเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เออ
สู้ตายโอ้มันมีรถไปสู้ตายแล้วหนี
กลับไปเลย
<laughs> หนี
เขาตัดกำลังพลมันก่อน
ไม่ทัน
มันไม่นับนี่ตอนนี้
หรอเอาแต้มก่อนก็ได้
โอ้ my god เพื่อนๆอยู่1 2 3หมดเลยนะ my god
เรียบร้อยเดินไปเยือนแทบกูอร่อย สบายเดี๋ยวเรายิงอาทิตย์คนละลูกก็ได้นะ
สวัสดีก่อน
เอากูซื้อได้เลยเนี่ย
เอ้ยยิงเลยปะล่ะ
ไม่มันแค่ทีละรี่ธรรมดานะ
อ๋อไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่อันใหญ่นะ
อันใหญ่ดีวะ
โอ้
กันไว้กันไว้กันลึกๆกันลึกๆ กันลึกๆกันลึก
ของมันวิ่งเข้ามาเต็มเลย
กันไว้กันไว้
อุ้ยกระสุนหมดโอ้โห ทางเรามันพยายามวิ่งเข้ามาหลายคนเลยเนี่ยโอ้
ๆทุกคนระวัง
ตีทู
เฮีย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 ระเบิดระเบิด
เรากันไม่ได้แล้ว
อ่ะ ก๊อตก๊อตอย่าขยับทุกคนอย่าขยับ
นะ
<laughs>
นิ่งไว้
นิ่งไว้
ไป
เคยเล่นในเกม
เดิน
เดี๋ยวเล่นเกมเฮียนี้มาก่อน
เชี่ยนี่มาก่อน
ไอ้เฮียเต็มไอจีวะไอ้เต็มติ๊กต็อกหมดไอ้สัส
อย่าขยับโอ้ยอย่าขยับ
นิ่ง
เออ โอลิสจะตายแล้ว
ตอนนี้ต้องขยับแล้ว ขยับตาย
เอากระสุนไปเอาเลือดไปด้วย
นิ่งไว้ นิ่งไว้
นิ่งไม่ไหวแล้ว
นิ่งกระตายดิชิบหายตอนเนี้ย
อยู่ อยู่หลังคนไว้โอ้แย่แล้ว
อยู่ข้างหลังไว้
อ่า
โอ้โอ้ my god ลิส โอ้ข้างหลังลิสข้างหลังโอ้ no
กูไปตายระดับหน้ากัน
ส่งกี่หุ่น
อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยยังอยู่
โอ้ไม่นะ
ไอ้ซีทู
กูสลับไปตายแล้ว
แตกไปแล้ว
นิ่งไว้
เอา C2 แตกได้ไงพวกเรากันตรงนั้นตั้งนาน
เอ้ยดีทูดีทูโดน
มันมีคนขับรถ
โอ้ my god
เหรอ เฮ้ยมันไหน
อ้าวเหี้ย สวยแล้ว
เฮ้ยกูมีตังค์22,000แล้วกู artillery ลงได้ฮัล โหล
Artillery C2 เลย Artillery C2 เลย
แต่ซีสองมันลงยากนะเว้ยต้องเล็งให้ดีๆนะไม่งั้นไม่ลงสักตึกนะ
เหรอ ได้เลยได้เลย
มันมีหลังคา
มันจะมีผลอยู่เหรอวะในทีสองอะ
ใช่มันโดนยึดไปแล้วเนี่ย
มี แต่พยายามไปคือดูเอานะ
ทางเองเท่าไหร่เอาเลยป่ะ
ส่งกี่หุ่น
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
โอ้เรามองผิดโอ้
นิ่งไว
เอ้าไอ้เฮีย้โดนยึดแล้วเหรอ
ใช่
ได้ไหม
ใช่ C2 โดน
ไม่ใช่
ลงมานะกูลงมานะ
ยึด
ทีสองนะตรง
พอโดนก็โดน
เดี๋ยวแป๊บนึง
กลางเลยนะ
โดนยาวเลยเฮีย
กูยังไม่เจอใครในนี้
เอาไม่รู้กูลงไปแล้ว
เหมือนมันตาย
ปล่อยเลยทีสองอะปล่อยเลยปล่อยเลยกูลงไปแล้ว
ไอ C2 ยังเหลืออยู่แต่ไม่มาก
ไม่รู้ตังค์ไปตังค์กูเยอะอะกูยิงแล้วอะ ยึดคืนให้ได้
จะไม่มีเสียงด้วยมีของมันด้วยทีหนึ่ง
ของกูนี่แหละ
กำลัง
กระสุนหมดก่อน
ว้าว
โอ้ เราก็คิดว่าจรวดพวกนู้น
ของกูเองไม่มีใครเลยเฮ้ยเฮ้ยจะจบเหรอจะแพ้เหรอ
สวยงามลิ โดนสองคน
ยัง
เฮ้ยโหย
ไม้ C2 ยึดคืนได้แล้ว
ตีทูกูยังยึดคืนอยู่ เรายึดอยู่เรายึดอยู่
นิ่งไว้
<laughs>
มึงเอามันไปเก็บทีดิ
เพราะเราจะอินเรื่องนั้นไปถึงไหนแล้ว
กูชอบว่ะมันได้ว่ะ สถานการณ์แบบกำลังแบบสู้อยู่เยอะ
รถ
ไอ้ก๊อตก๊อตหมอนั่นเบายาเมายาหรือเปล่าอ่ะ
ๆเมายาไม่ใช่ตรงนี้ไง
รอยาหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยอ่ะ
ไม่รู้ผมไม่รู้จักคนนี้อ๋อ
เมายาไม่ใช่ตรงนี้ฮะ ชุบได้ไหมเพื่อน
เมายาไม่ใช่แบบนี้
ไม่ทางขวาตรงประตูระวังนะต้องให้เพื่อนอีกคนหนึ่งชุบเรา
ชุบ ชุบ
ใครเรียกวะ
ชุบหน่อย
ไหน ก๊อตอยู่ไหน
ชุบหน่อย
อ๋อโอ้
คุณทองกีหุน
โอ้ยเฮีย
เออ
มันลงมาฮัลโหลเฮ้ยของเราอะต้องยิงแล้วนะ
เรา
20ตัวเอง
เราชุบไม่ได้เมื่อกี้
ทีมงานต้องยิงแล้วนะฮัลโหล
เอานั่งเอานั่ง
มันต้องเล็งตรงไหนอ่ะ
ตรงกลาง
ตรงกลาง
เฮ้ยก๊อต
ฮะ
กูอยู่ที่เดียวกับไอ้นี่ว่ะ ไอ้แบดเกมเมอร์ว่ะไอ้ก้องอะ
เฮ้ย
ที่หนึ่งอะตีกูอะ
อย่าลูก
โอ้ดีจังเลย
เอ้ยกูสั่งรถดีไหม เฮ้ยต้องเข้าแล้ว
ยิงมาแล้ว ของกูเองอันนี้
อ๋อ
โอ้โห
เออ
สวยงาม
มันไม่ค่อยขึ้นเลยวะ
อ๋อแค่สองคนเอง
ไอ้ตอง
เออ
มึงเห็นที่หนึ่งของ ทีมเราป่ะ
เออ
ไอ้นั่นอะ top ร้อยของเซิร์ฟ
ไอ้เหี้ย
ดีแล้วมีคน
ใครนะแมทเดอะ
กูเล่นอะไร
carry เซิร์ฟนู้นมีคน
เกมเมอร์
เฮ้ยมึงเห็นที่หนึ่งของทีมแล้วว่ะเว้ยอันนั้นนะโคตรเก่ง
carry <laughs> ลิด
ใครวะอ๋อลิศนะจ๊ะ
โอ้ my god รถถัง
อันนั้นนะของจริง เพราะว่าเป็น engineer ที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟเลยนะตอนเนี้ย
ของขนาดนี้
มีเล่นอยู่คนเดียวต้องเซิร์ฟ
อันนั้นก็เถียงไม่ออกนะตอนนี้สกอร์ก็สูงจริง
จริง
<laughs> ชนะด้วย
ยิงรถถังไปประมาณ15คันแล้วตอนเนี้ย
มึงทำให้มันขึ้นไอ้นี่เร็วดิไอ้เฮียจะเล่าเร็วดิกูอยากเห็น
เยี่ยมมาเลย
เฮ้ยกูก็เล่นแค่กูก็เล่นน้อยเพื่อนถ้าเล่นเยอะๆก็ขึ้นอยู่แล้ว
โอ้ my god
เล่นเยอะๆก็ขึ้นอยู่แล้ว
squad ดีที่สุด ดูสิ
โอ้แน่นอนหมอรอบไปแล้วสาม
<laughs> อ๋อเราไม่ได้อยู่กับเพื่อนๆ มีคนแย่งตำแหน่งเราอยู่สิ
เออ
โอ้ my god
ทำไม คุณไม่ขึ้นมา
เหี้ย
กลัวความสูง
คนหมายเลข001
แล้วฝั่งนู้น